ก่อนไปดูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial Tutorial ในวันนี้วานก็มาพร้อมกับ กระบอง2ท่อน2อันเลยค่ะวันนี้จะสอน double nunchaku นะคะ ซึ่ง nunchaku เนี่ยวานก็ทำคลิปสอนไปหลายอันแล้วนะคะซึ่งแต่ละคลิปก็จะเป็นซิงเกิล nunchaku มือเดียวแต่ว่าก็เคยบอกว่าให้ฝึกทั้งมือซ้ายและมือขวา ทีนี้วันนี้ challenge มากขึ้นพอเราได้มือเดียวแล้วก็อยากจะให้มันมีอะไรมากขึ้นจะได้มีอะไรฝึกต่อเผื่อใครแบบเอ้ยฝึกหมดแล้วเบื่อแล้วเราก็จะมาเป็น double nunchaku กัน วันนี้ double nunchaku ท่าแรกเลยง่ายที่สุดเลยค่ะเป็นท่าที่เราเคยทำอยู่แล้วในซิงเกิลก็คือท่าเนี่ยตี เห็นไหมท่าตีขึ้นหัวไหล่ ลงมานะคะแต่ว่าพอมีสองมือแล้วมันจะไปยังไงมันต้องตีหากันไหม ก็จะเป็นท่าแนวนี้ค่ะก็คือ มือหนึ่ง อยู่ที่ข้างบนมือหนึ่งอยู่ที่เอวนะคะจากนั้นมือที่อยู่ที่เอวเนี่ยตีกลับ พอตีกลับแล้วตีขึ้นมือนี้ลงมาฟาดเห็นไหมพอ ลงมาแล้วสลับมือนี้มาที่เอวก่อน แล้วขึ้นมือนี้ลงลักษณะนี้นะคะมันจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็คือเป็นท่าแรกสุดนะก็คือท่า จากหัวไหล่ตีไปที่เอวนะคะอันนี้ก็คือของ double nunchaku ปึ๊บเก็บสองมือพร้อมกันนะคะหรือว่า ถ้าเราอยากทำแนวเดียวกันอย่างนี้ก็ได้ตี ขึ้นเก็บได้หมดนะปั๊บปั๊บแต่ว่าต้องระวังกระบองตีกันหน่อยนะคะเพราะว่า มัน บางทีกระบองสองอันเนี่ยเวลาโคนแล้วไม้ตรงนี้มันฟาดโดนกันก็ต้องระวังเก็บดีๆปั๊บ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 สังเกตนะเวลาที่วันตีเข้าเอวถ้าวันตีสองมือพร้อมกันเนี่ยวันจะพยายามดึง ปลายกระบองเนี่ยให้มันชี้ขึ้นฟ้านะคะมันจะได้ไม่ชนกันพอเราตีเข้าเห็นไหมพอตอนที่ขึ้นอย่างเงี้ยปลายกระบองมันดึงชี้ขึ้นฟ้านะคะมันจะได้ไม่ชนกัน ปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้คือหนึ่งท่านะคะแต่เวลาที่กระบองมันตีไปข้างหลังมันก็จะกระทบกันหน่อยนะกระทบกันหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นท่านี้เลยนี่มันก็จะ ไม่โดนกันนะคะ อันนี้ก็คือท่าแรกดูด้านข้างนะคะ ปั๊บ ฮึบ โอเค อันนี้ก็คือท่าแรกของ double nunchaku ที่จะสอนนะคะ จากท่าแรก เราจะไปต่อกันอีกท่าหนึ่ง ท่านี้ก็คือ ต่อเป็นท่าตีแล้วก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นนะคะ overhead ขึ้นเหนือศีรษะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าท่าทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปดูท่า double nunchaku แล้วก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเหนือศีรษะนะคะ ท่านี้ไม่ยากจากท่าที่แล้วที่เราตีลักษณะนี้ ตอนที่เราตีขึ้นหัวเนี่ย ตอนที่เราตีดูใหม่นะพอเราตีลงปั๊บใช่ไหมเราก็จะหมุนขึ้นศีรษะ ลงนะคะ ตีขึ้นฮึบขึ้น หมุนขึ้น อันนี้ก็คือเป็นเฮลิคอปเตอร์นะคะ ดูใหม่นะ อันนี้ขึ้นตอนก่อนเราจะเก็บขึ้นหัวไหล่เราเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเราค่อยมาเก็บนะคะ ตีลง1 2เฮลิคอปเตอร์ขึ้น1 2คอปเตอร์1 2คอปเตอร์นะคะคอปเตอร์ ท่านี้ ใน single nunchaku หรือ nunchaku มือเดียวก็มีนะคะ มันต่อท่าได้ตีปั๊บปั๊บขึ้นหัวฟาดลงได้ลักษณะนี้นะพอเราประกอบเป็น double ก็คือตีตีขึ้นปั๊บตีตีขึ้น ขึ้นมองเห็นไหมเอ่ยขึ้นปั๊บลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นท่าคอปเตอร์ต่อกับท่าที่เราตีสลับระหว่างเอวกับหัวไหล่กัน แล้วเวลาตีคอปเตอร์สองมือยิ่งต้องระวัง พยายามอย่าฟาดลงโดนหัวตัวเอง คอปเตอร์เนี่ยมันหมุนอยู่บนหัว สังเกตนะ มันจะอยู่แค่อย่างเงี้ย พยายาม ย่อตัวนิดนึง พยายามเวลาขึ้นเอามือไว้ช่วงนี้นะคะ แล้วมันจะเหวี่ยงเนี่ยเห็นไหมรอบหัวตัวเอง มันจะไม่โดนหัวเรา แต่ถ้าเราเอามือไว้ใกล้หน้าปุ๊บแล้วเราเหวี่ยงปั๊บโดนหัวทันที ฉะนั้นมือการทำคอปเตอร์ต้องเอามือไว้บนหัวตัวเอง ลักษณะนี้เวลาเหวี่ยงนะคะ พอขึ้นฮึบขึ้นหัว ฮึบขึ้นหัวนะคะ แบบฝึกหัดของคอปเตอร์ ก็แบบเมื่อกี้แหละ ที่บอกก็คือวนอยู่บนหัวลักษณะนี้นะ อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดของคอปเตอร์นะคะเฮลิคอปเตอร์นะ วันก่อนเคยอันนี้เคยทำคลิปสอนไปตรงนี้ก็เรียกคอปเตอร์ แต่จริงๆมันก็เรียกว่า horizontal figure eight ก็คือมันเป็นเหมือน เลข8แนวนอน คือฝรั่งเขาเรียกเป็นแนวนอนเนาะ แต่ของเราจริงๆมันก็คือเลข8อะไรเงี้ย แต่เลข8เราอันนี้เลยเรียกเป็น infinity แทน แต่เขาเรียก figure eight เหมือนอาจจะเขียนลักษณะนี้มั้ง นั่นแหละ ก็เป็นศัพท์ของเขานะคะ แต่ว่าของวันก็ตีความเป็นนี่เลยเฮลิคอปเตอร์ คอปเตอร์ไม้ไผ่โดราเอมอนนะง่ายๆ ส่วนอันนี้ก็เฮลิคอปเตอร์ของจริง เพราะว่ามันอยู่บนหัวเรานะ ปั่น spin หมุนอยู่บนหัว หมุนไปหมุนกลับได้ เห็นไหม ฝึกไปกลับไปกลับได้ ฮึบนะคะ เอาล่ะท่าในวันนี้เห็นไหมแค่2ท่าเองนะ double nunchaku basic เลยแรกๆเลยก็คือเนี่ยตีตีตีป้าตีตีตีเอวตีตีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ ถ้าเกิดว่าใครมีกระบองอันเดียวไม่ต้องเสียใจนะคะก็ฝึกไปอันเดียวก่อนนั่นแหละแต่ว่าฝึกมือซ้ายให้คล่องๆนะมือซ้ายมือขวาคือถ้าเราถนัดขวาแล้วก็เน้นซ้ายหน่อยเพราะว่ายังไงขวาเนี่ยมันได้ง่ายๆอยู่แล้วเพราะเราถนัดขวา พอซ้ายได้แล้วหลังจากนั้นคล่องแล้วมั่นใจละซื้อกระบองมาเลยอันหนึ่งทำเป็น double nunchaku เล่นเลย นะคะวันนี้ก็ขอจบการสอน double nunchaku เพียงเท่านี้ใครชอบคลิปของวานนะคะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด Subscribe ไว้ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ BelieveMartialArtsAcademy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ